ตามอกตามใจขอสารภาพว่าตามตรงตามตรงมงลงมงลงแล้วมาเป็นนางสาว Just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่ โอ้ละลอรู้บ่ลอแค่นฟอได้บ่นอ กดไลค์รัวๆให้พี่ได้รู้ว่ามีหนึ่งคนเฝ้ามองพี่อยู่
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อาพูดถึงบรรยากาศในงานวันนี้หน่อยเนาะทั้งแบบโหทั้งเด็กๆทั้งผู้ใหญ่ family มาแบบให้กำลังใจกันมากมายเลย
ค่ะ ก็บรรยากาศวันนี้นะคะ เป็นธีมนี่เลยค่ะ Candy Party อ่าเราก็จะเห็นมีทั้งขนมคัพเค้ก มีเอ่อลูกอม หรือไอติม ไอศกรีมอะไรต่างๆ วันนี้ก็เป็นแบบธีมน่ารักน่ารักค่ะ แล้วก็ feel อบอุ่นอยู่กับ อยู่กับแฟนคลับอะไรอย่างนี้ค่ะ เป็นครอบครัว ใช่
ก็มีการ test ลูกอมด้วยใช่ไหมเออเป็นยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ อ๋อมีลูกอมมาให้ทุกคนได้ลองชิมลองทานดู ใช่
อืม
ก็เป็นแบบลูกอมซาไลเดอร์
รสชาติยังไงนะรสชาติยังไงนะ
เดอร์ค่ะเดอร์ รสชาติล่ะคะก็จะเปรี้ยวซ่า หวาน สนุก สนุกนี่ไม่ใช่รสชาตินะคะ เป็นความรู้สึก สนุกเป็นความรู้สึก
ใช่แต่ว่าตอนที่กิจกรรมที่เหมือนเป็นช่วงใบ้คำใช่ไหมเป็นคำต้องห้ามเออสนุกสนานมากเลย
อ๋อ
เราหลุดนะ
อ๋อใช่ค่ะก็เล่นเกมกัน
ใช่ใช่ ใช่ใช่เล่นเกมกันอ่า
ใช่
เกือบเอ๊ะเก๋ไก่หลุดหรือเปล่านะคะมีมีมีฟาวล์ด้วยใช่ไหมโดนคิวด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะมีเมื่อกี้คือเล่นคำต้องห้ามกันใช่ไหมคะก็
อ่า
ก็เล่นโบ๊ะบ้าค่ะ แบบว่า เจอพี่คนแรกถามว่าคิดถึงเก๋ไหมเขาก็ตอบเลยว่าคิดถึงเขาก็เขาก็โอเค ห้ามพูดคำข้างบนที่แปะอยู่ใช่ไหมเขาก็เลยว่าต้องออกจากเกมไป
แต่เซตหลังไม่หลุดเลยเนาะ
ใช่เซตหลังเขาแบบเก่งแล้ว
แล้วก็มีคัพเค้ก
คัพเค้กใช่ค่ะก็ทำคัพเค้กด้วย เป็นคัพเค้กรุ่น Limited Edition จากเก๋ไก่สไลเดอร์ ก็คือครีมไม่ค่อยถึงเลยเด้อก็คือครีมบีบไปน้อยมาก
แต่น่าทานมากเลยนะ
แต่ คือเน้นสีสัน
อ่า
เน้นภาพรวม แต่ว่าไม่ได้เน้นแบบครีมเยอะๆอะไรเงี้ย ปกติเราเห็นคัพเค้กเขาก็ต้องแบบพูนๆ ใช่ไหมคะ
ใช่
เดี๋ยวว่าเดี๋ยวไปฝึกทำต่อ
เห็น เห็นแล้วแบบว่ามีแววธุรกิจใหม่อีกอันหนึ่งเลยหรือเปล่าคัพเค้ก
ค่ะอ๋อเก๋ไก่เบเกอรี่ใช่ไหม
ใช่
น่าสนนะพี่หุ้นส่วนหุ้นกันไหม
เออ
เปิดร้านเบเกอรี่เลย
ได้ได้ ได้ได้ได้
ทำคัพเค้กขาย
เป็นสามารถความสามารถมากพูดถึงแบบว่าผลงานหน่อยใช่ไหมคะอ่ะผลงานทางด้านการแสดงก่อน
ผลงาน
อ่าก็รักมาปักใจ
ด้านการแสดง ก็มีละครค่ะ ก็รักมันปักใจค่ะ
ใช่ก็รับ
เพิ่งถ่ายแล้วก็ปิดกล้องไปก็ไว้เดี๋ยวรอรับชมแล้วก็ติดตามว่าตอน on แล้วจะเป็นยังไง
อ่า
อยากดูแล้วอ่ะ
แอบ spoil คุณผักบุ้งหน่อย
ผักบุ้งเหรอคะ spoil ค่ะ ผักบุ้งเก่งมาก
ใช่
ฉันเห็นเธอเหมือนฉันเห็นตัวเอง ในวัยที่ฉันอะ <laughs> ขยันทำงานแบบ ต้องวิ่งงานนะคะ ผักบุ้งวิ่งงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบ organize หรือว่าแบบรับงานรับ job อะไรเขาไปทำหมดเลยอะไรเงี้ย
อ่า
ใช่
ตัวจริงของเราแบบว่าเขาเรียกเปรี้ยวแสบซนซ่าหวานอ่ะผักบุ้งล่ะคะ
เปรี้ยวแสบซนซ่าหวาน ผักบุ้งจะเป็นแนวซนลุย
อ่า
แล้วก็ มีความลุย มีความน่ารัก แล้วก็เป็นคนแบบจริงใจอะไรอย่างเงี้ย ใช่
อืม
เป็นคนมีความธรรมชาติอยู่ในตัวสูงอะไรอย่างเงี้ย ใช่ค่ะ
แล้วแล้วถ้าละครนี่คือนอกนอกจากเรื่องนี้เราจะมีเรื่องอื่นๆที่มีแผนยังไงหรือเปล่า
นอกจากเรื่องอื่น เออ นอกจากเรื่องนี้นะคะก็เดี๋ยวรอ
อ่าเรื่องนี้ใช่ใช่
เดี๋ยวรอรับชมว่าจะยังไงค่ะ เพราะว่าแบบ ใช่ใช่เดี๋ยวรอ
อืม
คุยกับทางช่องทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
แล้วอีกบทบาทหนึ่งที่เพิ่งผ่านมาสดๆร้อนๆเลย จริงๆเราเราเราเป็นศิลปินของ บี ซี Music อยู่แล้วใช่ไหมแต่ว่าก็เพิ่งเปิดตัว
ค่ะ
บี ซี Music ไปอะกับบทบาทศิลปินนักร้อง
ตอนนี้ขอจองพี่ไว้ก่อนเพิ่งปล่อยไปใช่ไหมคะ เดี๋ยวรอชมว่ามันจะมีอะไรต่อ ใช่ค่ะ
งั้นให้น้องเก๋ไก๋ฝากผลงานอื่นให้ติดตามหรือว่าช่องทางของตัวเองที่ตอนนี้กำลังแบบว่า
ก็ ฝากติดตามนะคะ ติดตามได้ทุกช่องทางค่ะ มีออนไลน์มีทุกแพลตฟอร์มค่ะ YouTube Instagram Facebook ไอ จี เอ่อแล้วก็ TikTok อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เก๋ไก๋สไลเดอร์ เก๋ไก๋ underscore เอ็น ที ซี เอช ค่ะ search ได้เลย แล้วก็ผลงานอย่างที่บอกละครแล้วก็เพลงไว้รอติดตามชมค่ะ
ได้เลยค่ะขอบคุณมากนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ